ใช่เหมือนกูเลย
เออเออ
เครื่องเดียวกูเนี่ย
แล้วใครซ่อมอยู่
กู
อ่า
ระเบิดแม่งเลยนี่แน่
ผมกินตูตูมา
เครื่องซ่อมสองคนดีกว่า
ผมได้กิน พี่ยุทธไม่อาบน้ำ
ใช่
แย่จัง
พี่ยังไม่อาบน้ำ
เออนั่นใครทำระเบิดสารภาพมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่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 กู
ไม่ใช่กูพี่
พวกพี่ซ่อมมันอยู่สองคน
หล่อใจดีสปอร์ตกทมอีกด้วย นี่ไงเป็นไงเรามันจะเร็วไปไหนกดไม่ทัน ระเบิดสักรอบไม่หยุด เกือบ ทำไมมันติ้งบ่อยจังไอ้สัตว์
อะไรกันครับเนี่ย
ที่
นี่ฆาตกรตาถั่วใช่ไหมครับ
ชาร์จ เอาออกหรือว่าไม่ได้ชาร์จมา
ไม่ได้ชาร์จอ่ะ
คนโดนแล้วนี่
วัด ไอตัวฆาตกรที่มันปามีดได้
โอป้า
อ้าว แล้ว quest กู 120 วิโอป้า
เออโอป้าโอป้าชัดเจน
เรียบร้อย
120วิกับโอป้านะ โคตรยากเลยเชี่ย
อะไรกันครับใน
ล้มอยู่ไหนวะ มันไม่เห็นวะ
มันไม่เห็นนะแต่รู้สึกมันจะ
โอ้โหนู่น <laughs> เห็นแล้ว บุ้ยเกือบไปเหี้ย
เพื่อนน่าจะผู้เล่นใหม่มั้งเมื่อกี้มันทำระเบิด
สร้างไปช่วยไหม มาสร้างไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
แสดงว่าพี่ แสดงว่าพี่ก็ผู้เล่นใหม่
ผมใกล้เต็มแล้วอะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ก็มึงมี quest หนีฆาตกรไหมอ่ะให้กูไปด้วยปะล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องกูเนี่ย
50เครื่องนี้ กำลังจะ50
เออมันเดินมามันเดินมามันเดินมา
45
เออฮือฮือเฮ้ย
เกมค้าง
หนึ่งทีโอ้โห
เล่นรอบไปเลย ใครๆก็ชอบหนึ่งทีนั้น
เมื่อกี้เกมค้างไอ้สัส
ปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักเรียบร้อย
เรียบร้อย และด่านอย่างโล่งเลยด่านด็อกเตอร์
ใช่ด่านโคตรโล่ง ไม่เป็นไรบาสพี่เอารางวัลปลอบใจให้
ให้ตายเถอะ
พี่เอารางวัลปลอบใจให้อีกหนึ่งเครื่อง ซึ่งกูพอจะรู้ตำแหน่งเครื่องอยู่ด่านนี้เล่น The Legion แล้วไล่บ่อยแต่ The Legion กับ Nurse เนี่ยเอาแล้วเพื่อนมาเปิดกล่องตรงนี้
มันไปหา
เป้าป่ะสั่ง
มันไปหาเดวิดคิงนั่งอยู่
สองคนเลยอะว่าเดวิดคิงไหนอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลย
เจอพี่นั่นแหละในเดวิดคิงมาป่ะสั่ง
นั่นสิ เอาลงบิวอะ ทรงมันคือเหมือนเดวิด
มันเจอพี่เนี่ยในเดวิดคิงวะ
<laughs>
เด็กตึกๆอยู่ที่กู
เล่นตัวอื่นเถอะ
เอากูเห็นมึงแล้ว
ต้องการหมอ
เอ๊ะงั้นเดี๋ยวกูไปช่วยกันแล้วกัน
ได้แล้วได้แล้วหมอมาแล้ว
ยุทธมันจุกอยู่อ่ะงั้นกูต้องไปหาเครื่อง กูจะไปซ่อมแถวบ้านเล็กนะบ้านเล็กน่าจะมีเครื่องอยู่
ไปเหี้ยแล้ว
อ้าวบ้านเล็กอ้าวใครซ่อมไปแล้วอ่ะ
นี่วิ่งลัดมาอีกหน่อย
แสดงว่าต้อง
ขวานิดนึง
บัสพี่ว่าซ่อมกลางเครื่องกลางซ่อมลำบาก เครื่องนั้นมัน
มันต้องเหลือ
ยังแอบ
มันต้องเหลือสามเครื่องอะพี่เจพี่เจลอง
พี่ยังไม่เห็นเครื่องอื่นเลย
เฮ้ย โดน6 ทีเองมี add-on แดงเหรอ
มันโดนหน่อยเดียวเอง
ประมาณนั้น
มี add-on แดงดิทางเงี้ยโดน6 ทีเอง นับอยู่เหมือนกัน
เนี่ยเจออีกเครื่องนึงนะบัส
ซ่อมเลยพี่เจ
ซ่อมไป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 
เฮ้ยไม่ใช่เหี้ยเครื่องนี้ซ่อมเสร็จไอ้คุย
stage หนึ่งอยู่ไม่เป็นไร
ไหนวะ
เจไม่ดูไฟเออ
โอ้ยเมื่อกี้กูเห็นฆาตกรหัวโขกกันไหมหัวโขกต้นไม้ <laughs> มันเดินไปหาคนที่ซ่อมอยู่ไอ้คนนี้ซ่อมอยู่อะสองคนอ่ะ
ทีเด็ดเลยมาแล้วได้กินตูตูแล้วหยุดไม่อาบน้ำ
ไม่เจอบาส อื่นอ่ะเจอแต่เครื่องข้างในกูไปช่วยยุทธเลยแล้วกัน
มันเข้าบ้านไป
เหี้ยแล้วไง
มันกลับมามันกลับมาเพื่อลาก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 กลับไป
กูเนี่ย
มีคนไปช่วยไหมพี่ยุทธ
แม่งมีคนวิ่งมาอยู่ จะ stage สองละ บ้านสั่งซ่อมไปเลย
มัน
ที่อื่นอยู่
ไอ้นี่มัน map อะไร map ด็อกเตอร์ใช่ไหม
เก็บ
มันไล่ไม่อยู่ปะ
เดี๋ยวเล่นได้แค่นี้ครับ
ไม่ไล่แล้ว
เล่นได้แค่นี้
โทรศัพท์เต็มยัง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ด่านนี้ไม่ค่อยเจอด้วยประเด็น
ได้แค่นี้ว่ะกูหลบไป3 จังหวะแล้วนะ <laughs> ทำได้แค่นี้ว่ะ
เอาปะ
เพื่อนกำลังอยู่ใกล้ๆ ฆาตกรอยู่ด้วยเหมือนกัน
อย่าเพิ่งมา
ต้องมาหลังกูจะเปิดหนึ่งอ่ะ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
เออเป็นโนตีหนึ่งที
ช่วยได้ใช่ไหม มีบอลโลนะ
อีกเครื่องเดียวเท่านั้น
เร็วเร็วเร็ว
เอาชิปมีปัญหาอยากได้ของใหม่ว่างั้น
กูไล่กู 6 ทีเจ็บ
กูก็นับอยู่6 ที
เอ้าเครื่องมันซ่อมเสร็จแล้วทำไมไฟมันช็อต
โดนกระทืบเปล่า
ปวดถึงได้ไงวะปวดไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เสานี้เสานู้น
อ้าวเครื่องกลางคนต้อมมาแล้วนี่
เอาชิบหายแล้ว
ถ้ามึงนะมีบอลโล่แทนที่จะบังให้กูหน่อยมึง
ลืมโทษโทษ
อีกเลยนะไอสัตว์
sorry sorry
ไอ้เปิดลุกเองวันหลังกูไม่เอามาแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้นะ
มันไปยังอ่ะพี่ยุทธ
ไปแล้ว ไม่อยู่แถวเนี้ย
ไม่มีที่เล่นเลย
มาสั่งต่อหน้ามันเลย
ไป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  เออกระตุกไม่เป็นไร
ต่อหน้ามันเลยบาสั่งที่ตายแล้วแหละ
พี่ยุทธ มันจะเอายุทธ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 พี่ต้องสู้
เครื่องอยู่ไหนวะ ล้ม
มาสั่งช่วยต่อหน้ามันเลยอ่ะช่วยไม่ได้ว่ะ
ให้ตายเถอะ
เครื่องไม่เจอโว้ย
แล้วด่านอย่างโล่งเลยไม่มีมุมอะไรไม่มีจุกเลย
ให้ตายเถอะ
ไม่เห็นเหมือนตอนเดอะเนิร์ดกูเลย
เฮ้ยบังกูนิดนึงก็หลุดแล้วโอ้โหแต่ละคน
อ่ะกูอยู่กูกำลังเดินหาเครื่องรอบนอกอยู่
โอ้โห ไม่เชื่อเลยแต่
ให้ตายเถอะ
พอไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเครื่องอื่นอยู่ไหนไม่เห็นสักที
ดูดิเหี้ยมึงมี add-on แดงเปล่า มึงเดินไวผิดปกติมากเลยอะ โอป้าไม่ได้เดินไวขนาดนี้ด้วย
ใช่แล้วเมื่อกี้มันฟาดทีภาพไปสามทีอ่ะ แต่ทำไมมันเดินตามทันไอ้ที่เสร็จ
แล้ว
เจ้เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็ว
กำลัง มันหันไปแล้ว
โอป้าไม่ได้เดินไวขนาดนี้
เจ้ผมได้กินผมได้กินมันมองเรา
ก็มันอยู่ข้างนอกอะ
แล้วมี add-on แดงเปล่าก็ไม่รู้โดน6 ทีเอง
ต้องฉีกเล่นต้องฉีกเล่นมันมาหาแน่
ไปช่วยเพื่อนมัน
อยู่เฝ้า
มันเห็นกูแล้วรู้ว่ารู้ ว่าแล้ว เห็นพี่อะนะ
ไล่ไหม
ไม่ เหมือนจะกลับไปเฝ้า
เฝ้าเหี้ย
เอ้ยมันจะตายเพื่อน ชิบหายแล้ว
ไม่หรอก
รีบหายแล้ว
ประตูเปิดประตูเต้เปิดประตู
เปิดไม่ได้มันไล่กู
เปิดคนละคนเปิด
บ้านนี้ไม่ได้เล่นเอ้ย
เฮ้ยมันเดินไกลไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เปิดเลยนะ
เฮ้ยกดไม่ติด
ให้ตายเถอะ
เดินไวเกินไปอ่ะ
มันเดินไวผิดปกติ โอป้าไม่ได้เดินไวขนาดเนี้ยกูงงมากเลยอยู่ดีๆเดินมาฟาดมึงได้ทันทีเลย
เดินไวไปไม่ใช่แล้ว
โอป้านี่แทบจะเดินเดินเอาจริงๆ
เดินเข้าตัวอื่น
จุก จุกเมื่อกี้เนี้ยจุกที่กูจุกกับมันอ่ะ จริงๆมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่มันจะตีกูโดนอ่ะ แต่มันตีกูโดน คือกูเห็นอาจารย์เจเล่นอ่ะกูรู้เลยว่าจุกอย่างเงี้ย
เอาไปหาหลุม
โอป้าแทบจุกโอป้าตีไม่ได้เลยเว้ยแต่นี้ตีกูโดนกูงงมากเลย แล้วคือเดินไวมาก
เอาไปหาหลุมเลย
เนี่ยหลุมอยู่ข้างหน้ามันนะ
โดนตีได้กี่ที
ได้ทีหนึ่ง
ขึ้นไป
ให้ตายเถอะ
เดี๋ยวพี่
เต้อยู่ไว้พี่เต้
ให้พี่ปล่อยตายมั้ย
วิ่งดิลูกเพ
มันอยู่ประตูมันอยู่ประตู
ไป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  ให้ตายเถอะ
ดีมาถ้ามันเปิดประตูออกอ่ะเต้มันมุดลงได้เลยนะ
ตามไหม
ตามทันได้ยังไงวะ วิ่งโคตรเร็วเลย เร็วผิดปกติมากอ่ะ
บอกไง speed มันเร็วไปเร็วกว่าโซปกติไป
อืม
เนี่ยเร็วมากเลยเว้ย วิ่งเร็วชิบหาย
ละครแฮก speed ที่จะดูเลย
เร็วมากอ่ะ ขนาดมันโดนตันตันสั่งตันไม้นะยังตามมาทันเลย ทั้งที่มันวิ่งพอๆกับเซอร์นะ ความเร็วอ่ะ
ที่อยู่ตรงหลุมนะ แต่ประตูจะเปิดไหมนะ
ไม่ทันอะ ตายสี่